สี่เดือนกว่า
ตกช่วงนี้หรือเปล่าตก
ที่แล้วออกช้า
ออกช้า
ออกช้าเนี่ยอาทิตย์วันที่สิบเก้า
ครับ
วันนี้ออกที่สาม
พบกับเรา ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน นะ ก็ ก็วันนี้เรามา เยี่ยม หนุ่มซีตัน โอ้ สวัสดีครับ ตกมันนานหรือยัง
สี่สิบสาม
ยี่
จ้า
ยี่สิบสามนี่คือ
สิบสาม
ตั้งแต่สิบวันที่สิบสาม
จ้า ไม่จ้าเออ
โอ้สิบสามเมษา โย โยโยมาแล้วครับ พลายภูคำสูง วัย สามสิบ
เจ็ดปี
เจ็ดปีเออ
ตาย
ก็ถือว่าออกแรงเหมือนกันเนาะ
งอกแล้ว
ออกแรงมากเลยนะครับ เอฟซี
อะไร
ดูนะครับเออ
เออเออ
อาการอย่างนี้นี่
ไม่ดี
คือไม่ใช่อะไรหรอก รถสิบล้อวิ่งทั้งวันเลย <laughs> มันเป็นอะไรที่กระตุ้นช้างตกมันมากเลยนะครับ
วันหนึ่ง
กระตุ้นมากเลยนะครับนี่ถ้าอย่างนี้
จ้า ตรงนี้มองกับจ้าเรียกกับจ้า
ถ้าตกนั้นไม่กินหญ้าป่ะ
วันนี้แหละเป็นวันนี้
อืม ไม่ใช่สิ่งแวดล้อมเพราะว่านี่บอกว่า
จ้าครับพี่จ้า โอ้ ตาเออมือมือมือเงี้ย เฮ้ยยังไง เอ้า
ขมับไม่ค่อยออกเนาะออกแต่ลึง
เราให้เล่าให้เล่าให้ไหม
เอาล้าง
เล่าเลย มันน่ะ เราจะสมหนักด้วย
แล้วเวลาเข้าดิ
เอายายอยู่ข้างหน้า
เราต้องลอกคนหนึ่ง
เรายายอยู่ทางนี้
อืมก็เขาจะหันมาทางนี้ใช่ไหม
เรามาทางนี้มองมาทางนี้
ส่วนมากจะเข้าตอนกี่โมงครับตอนเช้าเช้า
บ่ายสอง
ฮะ
บ่ายสอง
บ่ายสอง แล้วตอนเช้าดิ
บ่ายโมงบ่ายสองตอนเช้าวันที่สี่ครึ่ง
อืม คือตอนนั้นคือ เงียบๆหน่อยเนาะ
ตื่นนอนนอนลุก
อ๋อลุก
นอนลุกแล้วก็รีบกวาดทางนี้แล้วมาให้ยายเขามาสลือ
อ๋อคือคือเหมือนคนเรากำลังสลึมสลืออยู่ใช่ไหม
เออสลือสลือ ทางงานเป็นที่ตรงนี้ไม่ได้
<laughs> ยังจูนยังจูนสมองไม่ทัน
เออได้
อืม
ตาย
เนาะ ครับผม ก็วันนี้เรามาเยี่ยมพี่ภูคำสูงนะครับ ตกมันนะครับ นี่แหละครับ ปฏิกิริยาของช้างตกมันนะครับ ก็จะมี สิ่งยั่วเย้า ยั่วยวน นี่ครับ ตาขวาง ก็ช้างตกมันนะครับ เอฟ ซี ก็ผูกโซ่ยาวอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เหมือนจะ ตั้งท่ากระโดดใส่ หรือเปล่า ก็ถ้า ถ้าเรามีพื้นที่เนาะพ่อพ่อควานเนาะ ก็ผูก ผมว่าเป็นผลดีเหมือนกันนะครับ ถ้าช้างตกมันได้ผูกโซ่ยาวอย่างนี้
มันพอได้นอนหลับ มัน
คือจะ ถ้าโซ่ยาวนี้ก็จะดีอีกแบบหนึ่ง คือเขาจะได้เดินไป เหมือนกับออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็ อ่า
ถูตัวถูอะไร
จะไปถูตัวหรือว่าจะไปนอนดิน จะไปเล่นอะไรก็ได้ก็ว่าโซ่เขายาวนะครับ แต่ถ้า โซ่สั้นก็ อีกแบบหนึ่ง
มีแบบหนึ่ง ปัญหามันคือมันถ้าสั้น
แต่
มันตกมันสี่ห้าเดือนนี่เอง
ครับ
เวลานั้น ขาไม่ไหว
อืม
จุดนั้นจุดสำคัญมาก ถ้าตัวยาวตัวยาวสี่ห้าเดือนหกเดือนก็โอเค
อืม ก็
เพราะได้เดินไปบ้าง เดินไป
อยู่ที่พื้นที่ด้วยนะครับ
ที่
ถ้าพื้นที่จำกัดแล้วก็ผูกโซ่ยาวไม่ได้อืม
ได้ไม่ได้
แล้วก็สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ช้างส่วนมาก ถ้าตกมันนี่เขาจะชอบเล่นโซ่
บางบางตัวนะ
บางเชือกนะครับ บางเชือก
เชือก งางัดเนาะ
ใช่ครับ บางเชือกงายาวก็ถ้าผูกโซ่ยาวก็ไม่ดี งาจะหักได้
ไม่ดี งาได้จุดนั้นเป็นจุดสำคัญมาก
อืม ก็ ที่ ที่เราเห็นนี่ ที่เราพูดนี่
ขอบเย็น
คือความคิด ของผมส่วนบุคคลนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไอ้บอกพูดบ้างบ่ ไอ้พูดมองละนี่พูดมองละจูเรานี่ <laughs> ไอ้พูดมองลือเลยนี่ <laughs> ก็ ควานเอาที่เผลอ ก็เป็นเขาเรียกว่าช้างตกมันนี่ อันตรายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่เราต้อง เราต้องเอาความปลอดภัย ที่สุด อ่ะ ก็ที่เราพูดเรากล่าวนี่ จาก ประสบการณ์ของผมนะครับ เพราะว่าผมเห็นมาเยอะ จากประสบการณ์จริงๆครับ ก็ช้างทุกเชือกก็อยากผูกโซ่ยาวนะครับแต่ว่าเพียงแค่เพียงแต่พื้นที่ของเรานี่จำกัดนะครับ เราก็ผูกโซ่ยาวไม่ได้นะครับ คือพื้นเพ พื้นเพของเรา มันแตกต่างจากพื้นเพที่อื่นนะครับเพราะว่า ของเรานี่ ช้างเยอะ และส่วนมาก ส่วนมากก็ อ่า เป็นหมู่บ้านช้างนะครับก็เขตชุมชนนะครับ แล้วช้างอยู่นี่ สองสามร้อยเชือกนี่เวลา ขาดไปนี่จะเป็นอันตรายนะครับ
ทำไมมีทางล่างเลย
อันนี้ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับนี่ <laughs> โซ่กี่หุ่นนี่สี่หุ่น หกหุ่น โซ่หกหุ่นนะครับ เอฟ ซี ใหญ่พอสมควร โอ้ แต่มางวดนี้นี่เต็มมากเลยเนาะ บึ๊บเลย ไม่น่าหรอกถึงตกมันเนาะ เออ ดูสีหน้าแววตา โอ้เอา เริ่มไม่กินนานยังครับ
แต่กูกล้วยนะอยู่ในจาน
อ๋อ
กูกล้วยจัดไอ้
คือเขา มีสิ่ง ยั่วยุ มีสิ่งยั่วยุนะครับ พอควานบอกว่า ก็เริ่มไม่กิน เต็มมากเลยนะครับ เอฟ ซี เต็มทุกสัดส่วน เออดูตา ดูดูตานะครับ นี่ครับก็ทางนู้นเขาทำ หลังคา นี่ครับ ก็ช้างตกมันนี่เขาจะระแวงนะครับ ขนาดเดินไปนู่นยังมีเหลียวมองมาทางนี้อีก อะไรเนี่ยพี่ผู้ความสูง เต็มเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี บึ้บเลย อ้วนเนาะ อ้วนมากเลยครับ กะดูแล้วประมาณกี่เดือนนี่ กะดูแล้วประมาณกี่เดือนครับ
ปีนี้ผม
ใช่ครับ
ประมาณสี่เดือนเองออกเร็ว
ปีที่แล้วเท่าไหร่สี่เดือน
สี่เดือนกว่า
ตกช่วงนี้หรือเปล่าตก
ปีแล้วออกช้า
ออกช้า
ออกช้าเนี่ยอาทิตย์วันที่สิบเก้า
ครับ
วันนี้ออกที่สาม ได้ที่อี เออ
ตกใจหมดเลยโอ้
เออ เอ๊ะ เออเฮ้ยเลยเฮ้ย
อย่าช้างไงนี่บ่ต้องสร้างไงลอยเลย
เออ
ถอย ถอยรอจุเออ
บัวซะเสียรู้ซะตัวที่ ยอง
อะไรเนี่ยโอ้
เออเออ ยองยองไอ้ตาเชิงไอ้เพื่อให้ไปเรื่องให้กินเรื่องจีบ่บื้อ
อืม
ไอ้รู้ซะให้มันให้มุดต้องที่ไปเท่ายกเดินซะให้มันกี่ให้ไปเราอีก
อู้ แล้วเต้นใส่นี่ลึงออกอย่างแรงเลยนะครับ
อ๋อดูไงเนี่ยบื้อเรื่อง
ไม่ใช่ตกใจแค่ผมนะ
มันตั้ง
คนดูก็ตกใจเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> โอ้ยตาย อะไรเนี่ย นี่ภูคำสูงนี่โอ้
เออ ไงแล้วก็แล้ว ไอ้ซาเพื่อต่อตัวอยู่เราวุ่นมวยดี ไอ้ซากาตบื้อก็ป่วยรู้ซะให้กันละก็ให้จัดบุญบาปล่องไปปล่อง ไอ้ไงไงกี่ตู้แล้วให้บอกว่าให้ตาโรกาตบื้อให้มุจิซาทำไม
อืม
ต่อสู้คลีกี่กี่หรอกกี่
โอ้ลึงลึงออกแรงเนาะ
ออกแรง
แรงครับผมดูดูลึงขานะครับ เอฟ ซี อ่ะ ก็ไม่กวนแล้วพอแล้ว <laughs> ตกใจหมดเลย อ๋อ ก็ขอให้หายไวๆเนาะอย่าดื้อเนาะ
เอาไม่ให้ไว้
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ไปจริงนะรู้สึกไว้ว่าก็มาในนั้นว่าอะไรเลย
ควานบอกว่าปีนี้ทำไมช้างเต้นสายแรงใช่ครับวะ ก็เราจะเอาไปชั่ง
ช่างเราจะเอาขึ้นไปช่าง
อาการเขาบอกก่อนใช่ไหมครับ
บอกก่อน
อาการเขาบอกก่อน
ไอ้ปล้มคลั่งก็บอกเกี่ยปล้มคลั่งเลยเลยไอ้เสียแม่เนี่ยปล้มนึกว่าปล้มไปปล้มเปียกคืออาหารรู้สึกไง
อืม ก็ดีอย่างหนึ่ง เมื่อกี้คือเขา กระโดดมาไม่สุดโซ่
สุดโซ่มันปลายั่วตัวละ
ใช่ครับ ปกตินี่ช้างถ้าเต้นจริงๆนี่มาเต็มแรงเลยนะครับ
โอ้
เอฟ ซี อันนี้คือจะชะลอ
กูไว้เฉย
ชะลอชะลอคือคูไว้ คูไว้คูไว้
โอ้ เออนี่
นะ
ไอ้
ก็
ไอ้ไปเขายกยกขาไว้
<laughs> พอแล้ว
แต่นั้นลู่ใจขึ้นลังเลยพี่
พอแล้ว
เพราะว่ายายยายนำปลาอยู่ก็พานแม่แม่พาอยู่ไม่จันแม่มาตรายในวิว จัดการจัดการแล้วก็ให้ก็ว่า
อ่า <laughs> ไม่กลัวแล้วครับพี่ภูคำสูง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็ขอให้หายไวๆ
โอ้
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ ก็ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน
เออจีตัวเออจีจีจี
มายาวนานครับผมสวัสดีครับคุณนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ภูคำสูง